ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 โชว์รูมรถยนต์มือ 2 ค่ะ ที่เปิดดำเนินการมากว่า 20 ปีค่ะ วันนี้ฝนจะพามาชมรถ Mazda CX-5 ค่ะ รถ SUV ที่ซื้อตอนนี้แล้วคุ้มสุดๆค่ะ ด้วยราคาป้ายแดงนะคะ 1.69 ล้านค่ะ เจ้าของมือแรกนะคะ ขาดทุนมาให้แล้วเกือบ 50% ค่ะ พาไปชมสเปคและออปชั่นของ Mazda CX-5 รุ่นท็อปสุดคันนี้นะคะ ว่าได้สเปคแล้วก็ออปชันอะไรมาบ้างค่ะ สำหรับ Mazda CX-5 นะคะ รุ่นท็อปสุดด้วยเครื่องยนต์ 2.2 XDL ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 4 Wheel นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ที่ลูกค้ากำลังมองหากันอยู่นะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 17.5 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนแรกนะคะ ส่วนของกระจังหน้าค่ะ ที่มีการดีไซน์ให้ออกแบบมาแบบสปอร์ตค่ะ ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูดุดันนะคะ พร้อมด้วยไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นแบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมด้วยไฟ LED ค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ตกแต่งด้วย ตัวโลโก้นะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุด พร้อมด้วยกล้องตรงกระจังหน้านะคะ เป็นกล้องแบบรอบทิศทางค่ะ ตัวชายกันชนล่างนะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้นะคะให้กันชนหน้ามาสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะล้อแม็กค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กสีเงินนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 19 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถค่ะ พับและปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ แบบ LED ค่ะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ เรามาชมส่วนด้านบนสุดนะคะ บนหลังคานะคะ ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังนะคะ ตกแต่งด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ กระจกฝาท้ายแบบไล่ฝ้าค่ะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมด้วย park sensor หลัง 4 จุด พร้อมด้วยกล้องรอบทิศทางค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ เรามาชมส่วนด้านท้ายของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบโช้คนะคะ ด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะค่ะ เบาะพับได้นะคะ 40 20 40 ค่ะ สามารถพับราบลงไปได้เลยนะคะ เผื่อเรามีสัมภาระเราเยอะนะคะ ก็พับราบไปแล้วก็ใส่ของได้เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวฝนจะถ่ายให้ดูนะคะ พวกรอยน็อตนะคะ รอยอาร์คนะคะ ทุกมุมทุกจุดค่ะ ไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของ SUV แบรนด์ Mazda กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ จะเป็นแบบ keyless นะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะตัวท็อปสุดนะคะก็จะ full option นะคะมาด้วยเทคโนโลยีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีความบันเทิงนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดมาแบบเต็มมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะคะ ส่วนของด้านในนะคะ เริ่มตั้งแต่แผงข้างประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานพับและปรับไฟฟ้าส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ทั้งคันจะเป็นโทนสีดำค่ะ สำหรับเบาะคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ พร้อมด้วย memory แบบเซตได้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะที่ฝนได้มานะคะ คือคุ้มมากๆค่ะ ไมล์นะคะ เช็คศูนย์ให้แล้วนะคะ เช็คประวัติได้ค่ะลูกค้า ไมล์แค่ 34,000 กิโลกับรถปี 2017 นะคะ ถือว่าเราได้ไปเอาไปใช้ต่อก็คือคุ้มเพราะว่าแทบจะไม่ต้อง maintenance เลยค่ะ ส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบ 3 ก้านค่ะ พร้อมด้วยตกแต่ง โครเมียมด้วยนะคะ ตัวส่วนของด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติค่ะ ส่วนของด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เชื่อมต่อกับความบันเทิงนะคะของตัวจอ LCD นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีบลูทูธนะคะ ตัวเร่งและปรับเสียงดังนะคะ ตัว sync นะคะคำสั่งเสียงค่ะ ส่วนของหน้าจอฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี Navigator ให้แล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากใช้ Navigator ผ่านโทรศัพท์มือถือก็ใช้ผ่านหน้าจอได้เลยค่ะ ตัวนี้มีบลูทูธให้เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น iOS ค่ะ ตัวนี้นะคะพร้อมด้วยนะคะ ตัวเซตต่างๆนะคะ ตัวฟังก์ชันที่มาพร้อมกับความ ทันสมัยสุดๆค่ะ กระจกมองหลังนะคะ แบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ ที่บังแดด 2 ตำแหน่งนะคะ พร้อมด้วยกระจกตกแต่งพร้อมมีไฟให้ด้วยค่ะ ไฟอ่านแผนที่ตรงกลางค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นระบบแอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลค่ะ ระบบเกียร์นะคะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ และเกียร์แบบ manual mode ค่ะ แล้วก็ ตัวควบคุมวิทยุอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถ ปรับนะคะแล้วตั้งนะคะ ตัวเครื่องเล่นด้านบนได้ค่ะ ตรงนี้นะคะคือเบรกไฟฟ้าค่ะ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งพร้อมที่เท้าแขนค่ะ มีที่เท้าแขนให้ผู้โดยสารด้านหลังพร้อมด้วยที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบความปลอดภัยกันนะคะ ว่าตัวนี้ให้เทคโนโลยีความปลอดภัยอะไรเรามาบ้างค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะ ตัวนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยนะคะสำหรับรุ่นท็อปนะคะ จะมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะคะ ก็คือตัวคอนโซลด้านหน้า 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ side bag นะคะ ตรงเบาะคนขับและคนนั่ง 2 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็ตำแหน่งตรงเสาประตูอีก 2 ตำแหน่งนะคะ สำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่นะคะ ตัวนะคะสัญญาณเตือนนะคะ เมื่อขับออกนอกเลนค่ะ ระบบนะคะช่วยเบรกฉุกเฉินค่ะ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลังค่ะ ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดรถบนทางลาดชันค่ะ เทคโนโลยีแบบจัดเต็มมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ว่าตัวนี้มาให้เรากี่แรงม้าแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกเท่าไหร่ค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของ Mazda CX-5 นะคะ 2.2 นะคะ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะคะ 4 สูบแถวเรียง DOS 16 วาล์วค่ะ เทคโนโลยี Sky Active Turbo 2 ขั้นค่ะ พร้อมวาล์วแปรผันนะคะ VVL ค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็น 2,191 ซีซีค่ะ มาด้วยแรงม้าที่ 175 แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันสูงสุด 17.5 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Mazda CX-5 นะคะ ตัวดีเซลนะคะ 2.2 XDL นะคะ อย่าลืมพิจารณาคันนี้นะคะ ด้วยเลขไมล์แค่ 34,000 กิโลค่ะ รถใช้มาเพียงแค่มือเดียวนะคะ ตอนนี้เจ้าของเดิมนะคะ ขาดทุนให้ลูกค้าแล้วค่ะถึง 50% นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคาของฝนอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะ รับดอกเบี้ยนะคะ อัตราต่ำสุดจากทุกธนาคารค่ะ เรามีทุกสถาบันการเงินรองรับให้ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ ผ่อนนานอีก 84 งวดกันไปเลยค่ะสำหรับโชว์รูมของเรานะคะ อยู่ที่รามอินทราซอย 5 นะคะ เพียงลูกค้า search Google ว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ก็จะมาทดลองขับกับฝน หรือว่าทีมงานได้ทุกวันนะคะ รถของฝนนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ แต่ละคันที่เราได้เข้ามานะคะ เราได้คัดสรรให้ลูกค้าแล้วจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์นะคะ ถึง 20 ปีค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ เปิดบริการมา 20 ปีแล้วค่ะ ลูกค้ารับประกันเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ให้ลูกค้าค่ะ และมีบริษัทที่ตรวจสอบโครงสร้างตัวถังให้ลูกค้านะคะ เรามีใบ cer ให้ตรวจสอบค่ะ มีใบ certificate ให้มาชมได้ค่ะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ ฝนจะพามาชมรถเก๋งรถ SUV รถตู้นะคะ ที่เรามีมากกว่า 200 คันค่ะ แล้วพบกันค่ะ